นี่คือสิ่งที่ร่างกายของคุณกำลังแสดงว่ากำลังมุ่งหน้าไปสู่โรคเบาหวาน ฝนจะชี้ให้คุณเห็นถึงสัญญาณเหล่านี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วคุณจะทำยังไงกับมันได้บ้าง 90 วินาทีต่อจากนี้อาจช่วยชีวิตคุณและคนที่คุณรักได้ ถ้าร่างกายของคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ มีโอกาสสูงมากว่าคุณกำลังเข้าใกล้โรคเบาหวาน คุณอาจสังเกตเห็นรอยคล้ำบริเวณรอบคอ รอยแตก หรือคล้ำใต้รักแร้ อีกสัญญาณหนึ่งคือมีติ่งเนื้อ อีกอย่างคือเส้นรอบเอวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนสูง เท้าบวมเพราะร่างกายกักเก็บน้ำ อีกสัญญาณหนึ่งคือมีความดันโลหิตสูง หรือมีไขมันรอบคอทำให้หายใจลำบาก และมีภาวะเสี่ยงหยุดหายใจขณะหลับ มีความอยากกินของหวานของเค็ม ลดน้ำหนักไม่สำเร็จ ก็เป็นสัญญาณของภาวะดื้ออินซูลินเช่นกัน เหตุผลที่คุณลดน้ำหนักยาก เพราะร่างกายของคุณติดอยู่ในโหมดสะสมไขมัน และสิ่งที่น่าตกใจก็คือเวลาคุณไปหาหมอ คุณจะได้ยามากมายสำหรับอาการแต่ละอย่าง แต่จริงๆ แล้วคุณสามารถแก้ไขมันได้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ก่อนอื่นมาเข้าใจกันก่อนค่ะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น โดยปกติเราควรมีน้ำตาลในเลือดเพียงแค่ 1 ช้อนชาเท่านั้น แต่ในยุคนี้เต็มไปด้วยอาหารสมัยใหม่ น้ำตาลในเลือดของเราจึงสูงเกินไป และสูงบ่อยเกินไป สิ่งนี้ทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินสูงตลอดเวลา เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด นี่คือกุญแจสำคัญ ดูความแตกต่างระดับน้ำตาลในเลือด แบบหนึ่งมีไฟเบอร์ อีกแบบหนึ่งไม่มี